ในส่วนของการบริจาคโลหิตในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ คือมีอยู่สองส่วนที่ต้องร่วมมือกันก็คือทางภาคบริการโลหิต แล้วก็ผู้บริการผู้ให้รับบริจาคโลหิตนะคะ ก็คือทางภาคบริการโลหิตเองก็มีการป้องกันทำความสะอาด ของสถานที่ให้อย่างเรียบร้อยตามมาตรการนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ก็คือมีการงดรับประทานอาหารว่างหลังบริจาคโลหิตก็คือขอความร่วมมือในการนำอาหารว่างกลับบ้านค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดจุดสัมผัสบ่อยๆ ที่สัมผัสร่วมต่างๆนะคะ ในส่วนของผู้บริจาคโลหิตเองนะคะ ก็ต้องมีการทำแบบคัดกรองตนเองก่อนการบริจาคโลหิต ซึ่งแบบคัดกรองการบริจาคโลหิตนี้สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ หรือว่าเว็บไซต์ Blood Donation ไทยนะคะ คุณสมบัติของผู้บริจาคโลหิตนะคะ ก็คือหลักๆใหญ่ๆแล้วก็คืออายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ส่วนสำหรับน้องๆที่อายุ สิบเจ็ด ปีแต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีนะคะ ต้องมีได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองนะคะ โดยสามารถดาวน์โหลด ใบยินยอมผู้ปกครองได้ทางหน้าเว็บไซต์ แล้วก็สำหรับ น้ำหนักต้องมีน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ รู้สึกสบายดีสุขภาพแข็งแรงพร้อมที่จะบริจาคโลหิตคืนก่อนหน้าที่จะบริจาคโลหิตนะคะ ก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย ห้า ชั่วโมงนะคะ ก่อนการบริจาคโลหิตก็หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงภายใน หก ชั่วโมง ซึ่งจะทำให้พลาสมาที่ได้มาไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็สำหรับ ผู้บริจาคโลหิตรายใหม่นะคะ หากมีโรคประจำตัวต่างๆที่พบได้บ่อยนะคะ ก็คือ โรคสามเกลอของประเทศไทยนะคะ คือเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูง หาก อยู่ในเกณฑ์ปกติควบคุมได้ แล้วก็มีการทานยาเป็นปกติก็สามารถบริจาคโลหิตได้นะคะ ส่วนโรคอื่นๆสามารถเข้าไปดูได้ทางหน้าเว็บไซต์ แล้วก็โทรศัพท์สอบถามได้ เช่นโรคไฮเปอร์ไทรอยด์ไฮโปไทรอยด์พวกนี้นะคะ แล้วก็ กรณีรับประทานยาต่างๆนะคะ ถ้าเกิดในช่วงนี้เป็นการ ระบาดนะคะ ก็คือบางท่านอาจจะรับประทานยามา ก็ถ้าเป็นรับประทานยาปฏิชีวนะนะคะจำเป็นต้องงด เว้นเจ็ดวันถึงสามารถบริจาคโลหิตได้นะคะ และในส่วนของพวกยาตระกูลแอสไพริน พวกนี้นะคะ ก็ บริจาคได้ แต่ว่า ไม่นำเกล็ดเลือดมาใช้นะคะ โดยต้องรับประทานหยุดรับประทานยามาแล้วสองวันนะคะ ขอให้งดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนมาบริจาคโลหิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆก็เช่น อ่าอยู่ไม่อยู่ในช่วงระหว่างตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรนะคะสำหรับสุภาพสตรี หรือว่าเว้นการคลอดบุตรมาแล้วอย่างน้อยหกเดือนนะคะสำหรับการคำถามที่ได้รับบ่อยๆก็คืออุดฟันขูดหินปูนอะไรพวกนี้เว้นสามวันนะคะสำหรับท่านที่ถอนฟันก็เว้นเจ็ดวัน ท้องเสียท้องร่วงเว้นเจ็ดวันนะคะ แล้วก็สำหรับแล้วก็เป็นผู้ที่ไม่มีผู้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่รับการ ส่วนประกอบโลหิตใดๆนะคะ แล้วก็สำหรับไม่มีประวัติของการเป็นโรคไวรัสตับอักเสบนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งไปว่าหากท่านใดที่ยังไม่มั่นใจ ก็สามารถเข้าไปดูทางหน้าเว็บไซต์ของศูนย์บริการโลหิตได้ในนั้นจะมีรายละเอียดให้ทราบอย่างละเอียด หรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามที่ภาคบริการโลหิตได้ค่ะ หลังบริจาคโลหิตของผู้บริจาคโลหิตนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ หลังจากที่เลือดเลือดเต็มถุงแล้ว แล้วก็พยาบาลได้ทำการยุติการบริจาคแล้วนะคะ อย่าเพิ่งรีบลุกค่ะ นอนรับแอร์เย็นๆ นอนพักที่เตียงก่อนสักห้านาทีเพื่อสังเกตอาการนะคะ รวมไปถึงหลังจากนั้นหลังก็ไปนั่งพักอีก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็รับของว่างทาน รับของว่างนะคะ กลับไปทานที่บ้านนะคะ แล้วก็หลังจากบริจาคโลหิตนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือดื่มน้ำให้มากกว่าปกติเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือหนึ่งวัน เพื่อที่ทดแทนปริมาตรของเหลวที่สูญเสียไป แล้วก็ แล้วก็สิ่งที่ฝากก็คือรับประทานยาเสริมธาตุเหล็กที่ทางภาคบริการโลหิตให้ไปนะคะ วันละหนึ่งเม็ดจนกว่าจะหมด ในระหว่างที่หลังจากหนึ่งวันที่บริจาคโลหิตไปก็อาจจะหลีกเลี่ยงการขึ้นลงที่สูง ซึ่งทำให้เรารู้สึกวิงเวียนเป็นลมได้นะคะ แล้วก็สำหรับแขนที่ข้างที่บริจาคโลหิตมา ก็งดเว้นการใช้งานแขนหนักๆข้างนั้นไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ เกิดการเขียวช้ำน้อยลงนะคะ งดกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความเร็วความสูงการออกกำลังกายแบบหนักๆฟิตเนสหนักๆเนี่ยค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนก็คือดูแลตัวเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ดีตามที่ได้รับคำแนะนำไปก่อนค่ะ